คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรมังกรทอง จากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับชื่นชอบสูตรนะครับตารางวันของมังกรทองนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขนะครับเด็ดๆแม่นๆนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชม ในครั้งต่อๆไป ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องนะครับข้อเข้า เก้าสองแปดเก้า ตัวเจาะนะครับใครที่อยู่ในบ้านนะครับจะได้เพราะว่าเจาะหน้าช่องนะครับเจาะไม่ได้นะครับถ้าลากในตารางวันจะเข้านะครับตัวเด่นนะครับ สำหรับใครที่อยู่ในบ้านรับสองเด้งนะครับสองเก้าแล้วก็แปดเก้าแอดก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักที่มีความโชคดีนะครับคอมเมนต์เข้ามาจากชมสูตรตารางวัน ของมังกรทองนะครับก็บวกสูตรออกไปเรียบร้อยแล้วจะตรงอกตรงใจ เอฟ ซี มิตรรักหรือเปล่านะครับก็ไปรับชมสูตร ตารางวันของมังกรทองพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากมังสูตรมังกรทองจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับของลาวพัฒนานะครับในเดือนตุลาคมนะครับพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่เก้า นะครับเก้าครั้งแล้วนะครับผมจีพี่น้องนะครับเดือนนี้เป็นเดือนตุลาคมนะครับเต็มที่นะครับน่าจะออกสักประมาณสิบสามครั้งนะครับน่าจะเหลืออีกประมาณสักสี่ครั้งนะครับน่าจะหมดเดือนตุลา นะครับข้อสอบเดือนนี้นะครับเก้าครั้งนะครับผมโพดโพนะครับส้มโอแตงโมมะละกอนะครับเข้าทั้งเก้า เข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางก็ถือว่าเข้าสำหรับหลุดเลยที่ไม่มายังนะครับข้อสอบออกอยู่ที่ห้ สี่ สองเก้าแปดเก้า นะครับบางที่เอาห้าสี่ นะครับเป็นข้อสอบล่างบางที่ก็เอาสี่สองบางที่ก็เอาสองเก้านะครับสำหรับเก้าแปดเก้า บนด้วยกัน นะครับงวดนี้ใครที่อยู่ในบ้านนะครับรับเด้งๆนะครับแอดเจาะให้นะครับผมห้าคู่นะครับอย่างที่แจ้งนะครับห้าคู่นะครับผมก็เข้าสองเก้าแล้วก็เก้าแปด ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเต็มคาราเบลเต็มจุ่มบุ้มนะครับได้ทั้งสองเก้าได้ทั้งแปดเก้าไม่ต้องกลับ นะครับก็ยินดีกับพี่น้องสมาชิกที่อยู่ในบ้านนะครับส่วนบ้านในบ้านแอดนะครับจะเจาะห้าสำหรับหน้าช่องแอดแค่เจาะให้สามคู่อย่างที่เรียนสามคู่โอกาสพลาดมันจะสูง นะครับถ้าห้าคู่หกคู่หรือว่ารูดเลยโอกาสพลาดมันจะยากนะครับโอเคถ้าใครอยากได้เจอก็เข้าทางหลังบ้านนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับของมังกรทองแอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับก็เป็นสูตรตารางวันของมังกรทองแอดก็มีสามสูตรนะครับมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินนะครับแล้วก็สูตรเดินดีใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยหวยหุ้น ใช้ไม่ได้ใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขกำลังวัน ก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ ข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นนะครับออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับสำหรับล่าสุดเมื่อกี้แอดจับกับเก้ากับสองนะครับเป็นตัวเด่น มานะครับผมสองเก้าสำหรับแปดเก้านะครับแอดใช้เลขผสมจากทางช่องบวกให้นะครับก็ได้แปดเก้าไปนะครับสองเก้าก็เข้านะครับก็ยินดีสี่ห้าก็มานะบางที่ได้สี่ห้านะนะครับชุดวินนะอยู่เลขหน้านะครับบางท่านก็เลขหน้า นะครับก็ยินดีด้วยนะครับกับพี่น้องที่โชคดีต่อไปก็จะเป็นวันพุธนะครับก็จะมีเลขสี่เลขแปดเลขสองเลขเก้าเลขห้า หนึ่งกับศูนย์ก็คือเลขส่วนเกิน สามารถนำมาจลบคู่จลบวินได้เหมือนกันนะครับสำหรับงวดนี้แอดก็จะใช้ สูตรของมังกรทองนะครับทั้งหมดเลยนะครับเด่นๆจะคัดลงหกตัวนะครับ เจ็ดตัวไม่ได้นะครับแปดตัวก็ไม่ได้นะเก้าตัวสิบตัวก็ไม่ได้นะครับชุดวินสิบตัว เดี๋ยวพี่น้องก็จะว่าบ้าแหละไม่เข้าก็บ้าบอกระมังแล้วชุดวินสิบตัว <laughs> เอาหกตัวพอตามข้อสอบออกนั่นแหละ ศูนย์ สอง สี่นะครับห้า เก้า แปดนะครับศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า แปดนะครับสำหรับชุดวินตารางวันของมังกรทอง สำหรับเม็ดเดียวนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับชอบก็ตามเน้นรูดนะครับผม นะครับเน้นรูดอยู่ที่เก้า นะครับสายวิ่งสายรูดรูดเก้านะครับพวกความชัวร์ สำหรับเก้านะครับแอดจะเจาะไม่เยอะนะครับผม เน้นรูดเลย ถ้าชอบนะนะครับก็จะมีศูนย์ เก้า นะครับก็จะมีเก้าหนึ่ง ก็จะมีเก้าแปดนะครับเม็ดเดียวคือเก้านะครับถ้ากลัวพลาดนะครับก็จะเป็นหนึ่งเก้าก็คัดออกศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สองเก้า สี่เก้า ห้าเก้า แปดเก้าก็ได้นะครับถ้ากลัวพลาดลากเลยหรือว่ารูดเลย สำหรับในบ้านแอดจะเจาะให้ห้าคู่เหมือนเมื่อกี้นะครับเหมือนที่แอดเอาให้ดูนะครับจะเจาะให้ห้าคู่นะไม่เจาะสามเจาะสามคู่โอกาสพลาดมันจะเยอะแอดจะเจาะให้อย่างนี้นะครับสองตัวเด่น นะครับสมมติว่าเก้าก็จะมีห้าคู่ศูนย์ก็จะมีห้าคู่โอกาสพลาดมันจะน้อยเมื่อกี้รับเต็มเลยก็คือสองเก้าแล้วก็เจ็ดเก้า นะครับจะใช้เลขผสมบวกให้อีกนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องไม่ชื่นชอบเก้านะครับจะลองให้นะครับบางทีบอกว่าลองไว้ด้วยแอดนะครับเหมือนงวดที่แล้วศูนย์ของเราเรียบร้อยมรณะฐานังนะครับเม็ดเดียว นะอย่าลืมตัวรองนะครับผมบางทีก็เข้าชุดรองบางทีเม็ดเดียวก็ไปสวรรคาลัยเหมือนกันนะครับที่พี่น้องก็จะมีศูนย์ สอง ห้า สอง แล้วก็เก้า สอง นะครับประมาณนี้หรือกลัวพลาดก็จะเป็นศูนย์ สอง สอง สี่ สอง ห้า สอง เก้า สอง แปดก็ได้ถ้าชอบสองนะครับเลขในรางมีหกตัวจะลองให้สองคู่นะครับบางทีก็มาทั้งสามเลยนะครับบางทีก็มาสองตัว บางทีก็มาหนึ่งตัวสำหรับหลุดเลยยังอันนี้คือลองถ้าไม่ชื่นชอบเก้ากับสองตัวสุดท้ายก็คือห้า ศูนย์ ห้า ห้า สี่ ห้า เก้านะครับประมาณนี้นะครับถ้าไม่ชื่นชอบเก้ากับสองนะครับชอบตัวไหนค่อยเอา นะครับตามนี้นะครับสำหรับแนวทางจากทางช่องสำหรับตัวเด่นนะครับอ่าตัวเด่นจี๊ดๆนะครับก็ระวังเก้าหนึ่งนะครับเก้าแปด ห้าสองแล้วก็เก้าสอง ห้าสี่แล้วก็เก้าสี่ บางท่านบอกว่าเอสคิมเม็ดเดียวทำไมตั้งเก้าคู่เยอะจังฟังไม่ผิดนะครับเม็ดเดียวคือเก้าเคเล่เลย นะครับเก้าเคเล่ถ้าชอบวัดใจนะครับอันนี้คือสำหรับพี่น้องที่ชอบชอบลองนะครับกลัวพลาดเหมือนเมื่อกี้เนาะเม็ดเดียวบางทีมันก็เสียแวบๆเข้าตัวรองนะครับลองให้เพื่อความชัวร์เขียนชัดเจนถ้าไม่ชื่นชอบเก้าก็ลองนะครับถ้าเม็ดเดียววัดใจคือเก้าถ้าเก้ามันยังมากอีกนะเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าแปดก็ไม่ต้องมาเอานะครับเอาเก้าตัวเดียวถ้าเก้าตัวเดียวมันมันยังยากอีกหักเอาครึ่งหนึ่งมันจะได้ไม่เยอะ <laughs> นะตามนั้นเนาะอ่าไม่งงเนาะอ่ารองก็คือรองใครชอบตัวไหนก็ค่อยเอา นะไม่ลองให้เดี๋ยวพี่น้องก็บ่นกันไอ้คิมลองให้หน่อยสิบางทีก็อยากได้ชุดลองนะครับเพื่อความชัวร์นะครับก็เอาใจทั้งสองฝั่งเม็ดเดียวคือเก้าเนาะฝ่ายที่ชอบเม็ดเดียว อ่ะโอเคสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดจับให้จับคู่ในตารางเลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวสำหรับสุดจอสี่ตัวใช้เลขผสมนะครับก็คือสอง เก้า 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 นะครับ แปด สอง ห้า สี่ นะครับแล้วก็ อ่าสอง แปด เจ็ด เก้า เลขผสม นะครับสำหรับหกตัวนะครับจะเป็นอยู่ที่บ้านเลขที่ห้านะครับตองห้า ห้า แปด สอง ห้า เก้านะครับหกตัวให้ประมาณนี้สำหรับเบิ้ลก็ระวังเก้าเก้ากลับหัวด้วยนะครับเก้ากับหกตัวเดียวกัน แล้วก็มาแล้วก็จะว้าวุ่นแล้วก็ห้าห้า นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับสายเบิ้ล นะครับก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางเม็ดเดียวเน้นๆนะครับงวดที่แล้วเข้าเก้าสองแล้วก็แปดเก้านะครับพระรองนะครับถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็ลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับเข้ามาใหม่ที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับมิตรรักนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องนะครับอยากได้สูตรข้อสอบเลขวิ่งชอบแบบวิ่งล่างอย่างเดียวชอบแบบวิ่งบนอย่างเดียวก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดก็จะไปคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ